อารมณ์สุขทุกข์ก็เกิด มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขแล้วก็ดับ ทุกข์แช่ทั้งวันก็ไม่มีทุกข์แล้วก็ดับเดี๋ยวก็เกิดทุกข์อีกเดี๋ยวก็ดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลย มีใครคิดอดีตตลอดไหมไม่มีคิดสักพักเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวไปปรุงอนาคตเดี๋ยว เกิดดับตลอดมีการเปลี่ยนแปลงตลอด พระเจ้าก็สังเกตจิตท่านเองเหมือนกัน และพระเจ้าก็บอกว่าจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว แม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย จิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดเลย นะ ดังนั้นเวลาเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ปุ๊บจิตไปละไม่ทันมัน เห็นนะ โยมก็พยายามดึงมันมา อุตส่าห์ทั้งปลอบทั้งขู่อย่าไปนะจิตอย่าเคลื่อนไปนะ มันเชื่อเราไหมไม่เชื่อมันก็ไปแป๊บของมัน เพราะจิตไม่ใช่ของเราพระเจ้านี่แหละอุบายให้เธอ เห็นด้วยปัญญาว่าจิตไม่ใช่ของเธอนะ อะไรก็ตามที่มันแปรเปลี่ยนได้เกิดได้ดับได้นั่นไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน